ดูนะแม่
อือหือ
อุ้ย
กินไม่เกรงใจเพื่อนเลย
เหลาเหลาแบบนี้เลยในร้านกินแบบนี้เลย
กินอย่างนี้เนาะแล้ว
เออ
อันนี้คือร้านประจำมดดำเลยล่ะ
เป็นร้านที่อย่างน้อย อย่างอ่ะร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ใหญ่เรียกว่าประจำดีกว่าทุกอาทิตย์ถ้า
ฮะ
ไม่ได้
ว่างอาทิตย์ไหนว่างจะต้องไปถามว่าสิแม้กระทั่งอยู่โรงพยาบาลก็ต้องสั่งจริง
ครับ ก็ต้องสั่งมากินที่โรงพยาบาล
แน่นอนนะ43 ปีใครๆก็รู้จัก
ครับ
ดาราทั่วฟ้าเมืองไทยและกระทั่งรัฐมนตรีนายกก็ต้องไปแวะกินร้านนี้
ครับ
ตอนนี้ยังดังอีกร้านนี้ครบจริงคืออะไรรู้ไหมเป็นครอบครัวพี่น้องกันเนี่ยในโกกิช่วยกันบริหาร
ครับพี่
ขอต้อนรับพี่เปิ้ลแล้วก็พี่เจี๊ยบจากร้านเหลาเหลาสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
พี่เปิ้ลพี่เจี๊ยบสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยพี่เปิ้ลพี่เจี๊ยบ
ครับ
ผม
เนี่ยแหละพี่43 ปีแล้ว
ชอบเดียว
เท่าพี่เจี๊ยบเลย
ใช่
ทั้งหมดกี่ตึกเหลาเหลา
สี่
สี่คูหาสี่ถนนนะราชเทวีนะ
ถูกแล้วร้านนี้ดังจริงๆตั้งแต่แบบคนดังๆส่วนใหญ่
ครับ
เขาบอกถ้าคนดังๆบางคนมาเนี่ยเราจะให้ความเป็นส่วนตัวเขาเลย
ครับ
เราจะไม่ให้ถ่ายรูปอะไรเลย
เรามีห้อง private
ไม่เว
มีห้อง private ด้วย
ห้อง private ครับมีสองสามโซนเลยค่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าคนดังๆระดับประเทศหมายถึงว่าถ้าเป็นพวกเราอ่ะ
ก็นั่งธรรมดา
ก็กินธรรมดาแต่ถ้าระดับโลก
อืม
ทำไมเขาถึงรู้จักร้านของเรา
ก็มีคนแนะนำ
ครับ
ว่าอร่อย
ส่วนมากดาราจะบอกต่อกันนะ
อืมแต่คนที่คนต่างประเทศล่ะเขารู้จักร้านเราได้ไง
เออพวกดาราฮ่องกงพวกดาราเกาหลีพวกดาราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็จะมีเว็บไซต์ของเขาอะค่ะแล้วก็จะมีเหมือนกับมี เว็บไซต์ของเขาอะค่ะแล้วก็มีเฟซบุ๊กของเขาเวลาเขามาทานแล้วเขาส่ง
อ๋อรีวิวบอกต่อ
อ๋อใครมาทานก็บอกเฮ้ยมากรุงเทพ
รีวิวบอกต่อกัน
ใช่ไหม
ต้องกินร้านนี้นะร้านนี้อร่อยนะ
ใช่ ส่วนมากดาราไทยจะมาก่อนแล้วดาราไทยจะเป็นเพื่อนกับดาราต่างประเทศแล้วก็จะชวนกันมา
อ๋อ วันนั้นจำได้เลยน้องลิซ่ามาปุ๊บเราไปกันต่อเลย
อ๋อ
ใช
อืม่
วันนั้นจำได้
ไปต่อหลังจากลิซ่าเลยเหรอแล้วอย่างลิซ่าเขาโทรมาจองนะ
ถูก
ใช่
มีคนโทรมาจองให้เขา
มีคนโทรมาจองให้เขาเป็นชื่อคนอื่น
อืม แล้วเราตกใจไหมตอนนั้น
ก็อ๋อตอนเข้ามาตกใจมากแต่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นน้องลิซ่า
อืม ครับ
แต่พอเห็นน้องลิซ่าลงจากรถเนี่ยตกใจครับตกใจมาก
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ทำอะไรไม่ถูกเลย
น่ารักสวยมากออร่าแบบ
ทุกคนช็อกกันหมดใช่ไหม
เออทุกคนก็ต้องช็อกนะอยู่ดีลิซ่ามาถ่าย
แล้วร้านนั้นเต็มอยู่นานแค่ไหนฮะร้านตอนหลังลิซ่ามาเนี่ย
ก็ขอโทษนะคะพี่มดชวนไปหนูไม่ว่างมาคิดดูดิ
ตอนแรกจะต้องเชิญมาหลังจริงลิซ่าเหมาะไปทานที่ร้านเขาเขาเพิ่งว่างมาออกรายการเราเนี่ย
ใช่ เออ เฮ้ยกี่เดือนแล้ว
ใช
เป็นเดือนนะน้องกระแสน้องลิซ่าเป็นเดือน
่ ต้องขอบคุณลิซ่าแบ็ค
คือร้านเต็มแบบว่าเต็มแบบเต็มจริงๆอ่ะเนาะ
คนไปกินตามลิซ่าซึ่งปกติก็เต็มอยู่แล้วเลยนะ
แล้วก็
ใช่
อันนี้ก็เยอะอยู่
ซึ่งทางร้านเขาไม่ได้โปรโมทด้วยนะ
เออ
เกิดจากเห็นไหมคนเราบทมันจะดังเกิดจากอะไรรู้ไหมคนแอบถ่าย
ครับ
คนแอบถ่ายลิซ่าแล้วก็เห็นว่าเหลาเหลาเดินออกมาซึ่งทางร้านห้ามคนถ่าย
เออ
มีบอดี้การ์ดมาด้วย
ถูก
ทางร้านเองก็ไม่ถ่ายเพื่อเอาไปโปรโมทเพื่อ
ใช่ตอนแรกไม่ถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้
โปรโมทเราไม่ทำอยู่แล้วจรรยาบรรณเราไม่ทำอยู่แล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้ทำเพิ่งจะมามีตอนหลังเพราะว่ามีสื่อออกแล้วก็ออกตามสื่อ
เออ อ่า
มีสื่อออก
นักข่าวมาขอสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
มีบ้าง
ม
เอาอย่างนี้ร้านเหลาเหลาจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะดาราเนี่ยสมมติคุณไปเจอดาราเนาะสมมติ60โต๊ะเนี่ยเป็นดาราไทยอยู่ประมาณสัก4โต๊ะ บางทีเนาะบางทีไปนะตรงนั้นก็เพื่อนตรงนี้ก็เพื่อนไอ้คู่นี้อย่าแยกมึงอย่าหันไปนะเขา
ครับ
เออ
คงไม่อยากทักเราเพราะเขามากับเด็กเขาอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่าก็แอบคุยกันอยู่
มันจะต้องแบบดาราก็จะต้องอยู่กันแบบว่าทั้งวันทั้งคืน
ก็เจ๊เห็นดารามาตั้งแต่เจ๊เด็กๆอะพี่มดเห็นทุกรุ่นเลยอ่ะ
เออ
มีนักการเมืองด้วยนะ
เออ
นักการเมืองก็เยอะ
ใช่
สมัยก่อนนายกอะไรประชุมเสร็จก็ต้องมากินร้านนี้แต่แปลกอย่างนึงที่ตัวเองกินมาเนี่ยฉันก่อนพี่พจน์อานนท์เมื่อก่อนเที่ยวกันจะต้องกินอยู่ทุกคืน
ใช่นักร้อง
ครับ
แต่แปลกว่าทำไมร้านเนี้ยรสชาติเมื่อ40กว่าปีที่แล้วยังไง
ครับ
วันนี้มันก็อย่างนั้น
อืม
อย่างอันเนี้ยเมนูโปรดมะดำนี่หนึ่ง
ผักใช่ไหม
กับชาย
จับฉ่าย
จริงๆ
สองยำกุ้งฟูอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมฮะ
เพราะว่าเป็นสูตรของแม่สูตรของอากง
อ๋อเหรอ
ทีนี้ถ้าเป็นสูตรของเราเราทำเองเป็นนะครับกุ๊กจะออกกี่คนออกกี่ครั้งเนี่ยเราก็รู้จากสูตรเรา มันเป็นสูตรของเราเราไม่ได้ตามสูตรกุ๊กแต่กุ๊กต้องตามของเราอะครับเพราะงั้นใครจะออกใครจะเข้าเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรา
คือทุกคนต้องทำตามคัมภีร์ของอากงเลยห้ามผิดเพี้ยนจากนี้เลย
ใช่ ใช่
อากงนั่งเรือสำเภามาจากเมืองจีนนะ
โอ
จุด้เริ่มต้นของเหลาเหลาจริงๆเนี่ยเริ่มมาจากยังไง
เนี่ย ก็อากงอะค่ะเขาเปิดร้านที่เยาวราชเยอะมากแล้วคราวเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีก็ทยอยปิดไปแล้วหม่าม้าเก่งเรื่องอาหารมากเพราะว่าเหล่ากงเหล่าม่าก็เป็นคุกที่เมืองจีนอยู่ใน
ครับ
โอ้
วังอะค่ะ
อ๋อ
อยู่ในวัง
เป็นคุกอยู่ในวังเมือง
เป็นคุกของเมืองจีน
ใช่
จีน
โอ้โห
หลายตั้งแต่รุ่นทวดเลยนะคะ
เฮ้ยคนเราก็ต้องตั้งใจทำทุกอย่างพี่
อ๋อตั้งแต่ว่าตั้งแต่สมัย
อากงเหล่ากงเลยอะค่ะหม่าม้าเล่าให้ฟัง
มีทอหรือหูเลยเรื่อง
สมัยจินตง
ใช่
ไม่ใช่จินจริงไหม
เออนานไป
ไม่
ตรงอะไรชื่ออะไรนะกษัตริย์สุดท้ายชื่ออะไรนะ
นั่นแหละ
นานมากอะหนู
นะก็สมัยพระราชวังอะไรนั้นเลย
ใช่ใช่แล้วก็นั่งเรือมาเมืองไทยอะค่ะ
เนี่ยครั้งสามผมก็บอกตอนนั้นผมก็วิ่งไง
ครับ
แล้วหม่าม้าเก่งเรื่องอาหารมากเขาแตะนิดนึงเขารู้เลย
ไม่เถอะ
อ๋อเหรอ
รสนี้รสนี้ใช่
โอ้โห
แม่เป็นคนเก่งเพราะแม่ดูคุณตาตลอดตาคุณตาใช้ทำนู่นทำนี่ใช้คุมน้องคุมร้านครับเขาก็จะเห็นอยู่ตลอดว่ากุ๊กทำยังไง
ใช่
อ่ะ
อืม
ทีนี้พอสักพักหนึ่งเนี่ยอากงเขาก็ด้วยเหตุบ้านการเมืองด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยเศรษฐกิจหลายๆอย่างเขาก็ปิดร้านไป
ครับ
เออ
เออ
ทีนี้คุณพ่อเนี่ยเป็นเขย
อืม
พอมาชอบแม่ใช่ไหมครับแล้วก็เขาติดใจสูตรของอากงสูตรของพ่อตาว่างั้นเถอะ
เออ
เขาก็เลยคะยั้นคะยอให้แม่เปิด
อื
แล้วมาเป็นเหลาๆจน43
ม
ปีทุกวันนี้ครับ
ตอนนั้นจริงๆแล้วเขาบอกเชื่อไหมฮะด้วยความขยันของสองพ่อแม่เนี่ยแหละ เริ่มต้นเลยพ่อบอกว่า ต้องไปกู้เงิน กู้เงินตอนนั้นกู้เงินมาเซ้งตึก
ใช่กู้เงินฝั่งตรงข้ามอะค่ะแบงก์กสิกร
เอาตึกค้ำนะไม่มีเงินดาวน์เอาตึกค้ำเต็มจำนวน100%
รู้สึกของเราอยู่แล้ว
ไม่ครับตึ
ก็ตึกปัจจุบันเนี้ย
ปัจจุบันนี้เป็นของเราแล้ว
กของคนที่เขาจะขาย
ก็จะเป็นเรื่องเอา
โอ้
แล้วก็มีแค่มีเงินดาวน์ไปนิดเดียว
ครับ
แล้วพ่อก็เดินไปบอกผู้จัดการแบงค์ชื่อเหลาเหมือนกันนะครับคุณพ่อกับแม่ยังจำได้ทุกวันนี้ว่าผู้จัดการชื่อเหลาเหมือนกันเนี่ยชื่อเหมือนชื่อพ่อเนี่ยว่าเป็นคนเขากรุณามากเลยว่าให้ตึกค้ำเต็มจำนวนเลยเพราะ
ครับ เออ
ฮะ
ป้ากับแม่บอกว่าผ สองคนสามีภรรยาเป็นคนขยันนะเงินไม่มีแต่รับรองเนี่ยจะเป็นลูกค้าชั้นดีผ่อนไม่มี
ครับ ไม่มีขาด
เบี้ยว ไม่มีเบี้ยวไม่มีขาดก็เลยเขาก็เลยออกแบบให้ตึกค้ำเต็มจำนวน
เราไม่ต้องกังวลเพราะผมอยู่ตรงข้ามนั่นเองถ้ามีอะไรเดินข้ามมา
ใช่
เดินเข้ามาใช่
ผมอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกังวลเลยผมไม่หนีไปไหน
เจ้าของแบงก์ก็มาทานที่ร้านอยู่
เจ้าของแบงค์แล้วจะบอกนะว่าชื่อเหลาเหลามาจากเจ้าของแบงค์แล้วก็
เออ คุณพ่อ
อ๋อไม่พอดี
คุณพ่อไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ชื่อพ่อพอดี
อ๋อไม่เกี่ยว
ชื่อป้าป๊า
เหมือนกันไม่เกี่ยวอ๋อพ่อชื่อเหลาก็เลยตั้งชื่อว่า
ชื่อพ่อ
ใช่เหลาเหลา
เหลาเหลา
อ๋อเหรอ
แปลว่าเก่าแก่เก่าแก่
อ๋อเก่าแก
อ๋อแปลว่าเก่าแก่ตอนนั้นก็เลยมีโอกาสที่จะตั้งตัวขึ้นมาพอได้
่
ใช่
เงินจากแบงก์นี่แหละเขาปล่อยให้เรากู้แล้วก็เริ่มทำมาตลอด
ใช่ตอนนั้นคูหาเดียว
ครับ
แล้วก็ขยายเป็นสองสามแล้วก็สี่
สี่คูหา
คูหา
แต่คุณดูที่เขานั่งนั่งกันอยู่ทุกคนเนี่ยตั้งแต่รับออเดอร์แม้กระทั่งคุณเชื่อไหม พี่น้องเขาอยู่หมดเลย ไม่มีใครไปทำ
ทำงานด้วยกันหมดเลยไม่มีใครทำที่อื่นเลย
น็อต
มีหนูเคยไปทำออฟฟิศสัก10 ปีค่ะแล้วกลับ
กลับมาต้องกลับมาคือพี่น้องเป็นพี่น้องทุกคนน่ะเชื่อไหมเขาคือพี่น้องกันหมดเลยแต่ละชั้นแต่ละชั้นเขามีพี่น้องกันหกคน
ครับ
บางทีอยู่ชั้นหนึ่งสองคนสองคนสองคนคืออันเนี้ยเป็นคำสั่งพ่อแม่ไว้หรือไงในฐานะลูกคนโต
ก็ช่วยกันนะครับว่าใครถนัดอะไรเราก็ช่วยกันแต่เปิ้ลเนี่ยจะดูองค์รวมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นกุ๊กเน้นรสชาติอาหารเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่เปิ้ลนอกนั้นก็น้องก็แผนกบัญชีบ้างแผนกความสะอาดบ้างก็จะแยกกัน
ครับ
อ๋อ
เขาแบ่งกันยังไงทุกคนเป็นพี่น้องกันหมดนะ
แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
แล้วเป็นธุรกิจในครอบครัวเอาง่ายๆบางคนออกไปทำงานข้างนอกแต่ก็ต้องมีสะใภ้มาช่วยจริงๆไหมฮะ
จริงจริงสะใภ้เก่งมากน่ารักมากด้วย
สะใภ้ก็ต้องเข้ามาช่วย
โอ้เป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆอะเนอะ
ครอบครัวจริง
คือทุกคนดูแลมีหน้าที่ชัดเจน
บางทีต้องสลับกันไม่ไหว
ใช่เขาก็มี
อืม
concept ว่าถ้าจะต้องทำอะไรสักอย่างแบบเป็นคน ขยันแล้วก็ดีอ่ะทำไมต้องไปทำให้คนอื่น
ครับ
เออ
เออขยันให้ตัวเองดีกว่า
ก็ทำให้ร้านตัวเอง ขยันให้ตัวเองดีกว่า
ซึ่งตัวเองก็มีงานเยอะแยะอยู่แล้วลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วในขณะที่เราไปดูแลกิจการคนอื่นกิจการเราก็โดนคนนู้นคนนี้บ่นลูกค้าติอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยู่ดูแลของเราเองดีกว่า
อืมเราก็สบายใจกว่านะ
ใช่
เออว่ะ
ก็ดูลูกค้าเหมือนครอบครัวอย่างเงี้ยพี่มด
ยอด
ให้เขามาทานอาหารอร่อยอร่อยกลับไปบ้านอิ่ม นอนสบาย
จริง
อืม
จริงๆไม่อยากทำเลยนะครับอาหารนะเพราะมันเลิกดึกไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีสังคมไม่มีอะไรเลย
หยุดก็ไม่ได้ไปไหน
เหนื่อยมากด้วย
ๆไม่หยุด
ก็ไม่ได้เนอะ
ใช่
ใช่
เออ
ไม่
เทศกาลเขาก็เปิด
ใช่ไหม
ตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นอยู่ม.1เองนั่งร้องไห้ทุกวัน
ไม่มีเพื่อนเลยเนอะไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
ไม่มีแล้วปิดตี 4พอตี 2ตี 3ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็คือลูกค้าจะเงียบแล้วแล้วเราก็นั่งรอเพราะมันเงียบเลยนะมันไม่ใช่วันเที่ยวไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
แล้วนั่งไม่มีใครเลยมืดๆเงียบๆกว่าจะบูมมีชื่อเสียงทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ตี
อืม
2ตี 3ตี 4เนี่ยลูกค้าเยอะแล้ว
ก็ยังยุ่งอยู่
แต่ตอนเปิดใหม่ๆนี่นั่งเฝ้าแล้วก็ร้องไห้ว่าทำไมเราต้องมาเปิดดึกขนาดนี้
บางทีนัดเพื่อนมาทานข้าวยังต้องมานัดที่ร้านตัวเองอะพี่
อืม
ใช่
มดจนเพื่อน
ไปไหนไม่ได้
เอง
บอกทำไมต้องร้านเองตลอดอะไรเงี้ย
เพราะตัวเอง
เพราะ
ก็เราไม่
เคยออกไป
ฉันไปไหนไม่
ว่างไง
ทำงาน
ได้
เอง
เออ
ความจริงคุณเชื่อไหมฮะว่าเขาก็ผ่านวิกฤตมาไม่ได้น้อยครั้งหนึ่งสร้างรถไฟฟ้า เพราะรถไฟฟ้านั้นเป็นสายแรกด้วย
นั้นอุปสรรค
ใช่
ใช่ใช่
ใหญ่เลยนะเออ
อันนั้นคือสายแรกด้วยนะฮะจาก
ปี 42
อืม
อะไรนะรู้สึกจากหมอชิตไปสยามถูก
อนุสาวรีย์หมอชิต
ใช่ใช่ใช่
ต้องไหมนั่นคือสายแรกด้วย
ใช่
ตอนนั้นวิกฤตทางไม่มีคนเลย
ก็มันทำถนนนะคะจอดรถไม่ได้แล้วก็คนไม่อยากเข้าเพราะรถติดมาก
อืม
แล้วก็แบบเข้ายากครับจนเราต้องไม่รู้จะทำยังไงดีก็มีลูกค้าน่ารักมากนะคะประจำเยอะอ่ะเขาก็พยายามจะเข้าหาเรานะครับจอดปีนเกยกองดินกองทรายของที่เขาทำขาย
ครับ
โอ
รถไฟฟ้า
อ่า
้
แล้วก็ พอผ่านวิกฤตนั้นได้ก็จะมาวิกฤตพฤษภาทมิฬวิกฤตน้ำท่วมผ่านมาหลายๆวิกฤตมากเลยครับ
เออ ก็อยู่มา40 กว่าปีมันเจอครบหมดแล้วครบหมดทุกอย่างแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
แต่ตอนนี้ก็สะดวกสบายแล้วรถไฟฟ้าผ่านทุกอย่าง
ใช่ทางออก Exit 3นะคะไปได้เลยรถไฟฟ้าอารี
อ่า อ่านี่ไง
นี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวนี้ลง
ลงปุ๊บก็แป๊บเดียวก็ถึง
รถไฟฟ้าปุ๊บเดินไปกินได้เลย
ใช่ใช่
เลย
ยอด
แล้วตอนนี้เรามีที่จอดรถนะครับเป็นตึก HP หรือว่าตึก
อ่า
IBM นะครับอยู่ตรงข้ามกสิกรไทย
อ่า
ก็ไปจอดได้เลยเหมาจ่าย50 บาทสบายๆ
อ๋อ
เอาละแต่อยากให้คุณถือช้อนส้อม
สะดวกแล้วเนาะ
ครับ
นะฮะอยากให้ลองเมนูที่หนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักเหมือนกันแต่ถ้าคุณมีโอกาสกินผักนี่เมนูนี้
อ่า ทำไมมันยังไงมันแตกต่างกับจับฉ่ายที่อื่นยังไง
น็อต คือมันนุ่มแล้วแบบว่า
ต้มจนเปื่อยจนนุ่มเนี่ย
มันโอเคนะฉันให้ยายหยวนพยายามทำหลายรอบมันก็ไม่เหมือนอ่ะ
น้ำซุปที่ทำจับฉ่ายครับเราได้จากหมูกรอบ30 โลได้จากบะเต็ง30
อ่า
โลเพราะฉะนั้นตัวเขาจะหวานด้วยตัวเขาเองไม่ต้องใช้น้ำตาล
อื
ที่ไหน
ม
ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ
ทำก็จะไม่เหมือนเราที่ไหนก็จะทำแล้วก็จะไม่เหมือนเรา
เพราะคุณต้องทำบะเต็งทำหมูกรอบอยู่แล้วมันก็เลยได้เอาผลผลิตตรงนั้นเนี่ยมาต้มน้ำซุปผักต่อ
ใช่ทำหมูกรอบอยู่แล้วใช่ ใช่ ใช่
ใครที่กินผักยากในเมนูนี้โอ้โห
เนี่ยอร่อยเลย
มันจะไม่เหม็นเขียวไม่เลยมันจะนุ่มไปหมด
ไม่ขม
มีคนเคยบอกว่าเราจับฉ่ายแล้วเหลาอร่อยที่สุดในโลกคืนนี้จะไม่ได้พูดนะคะลูกค้ามาพูดให้ฟังเลย
เลย
อ่า
เป็นคนขนาดคนที่ไม่ได้ชอบกินผักอย่างฉัน
เออ
ครับ
ยังกินได้เยอะ
ยังกินได้สบายๆเลย
มีใบปอด้วยนะ
สามถือว่าฉันกินทีละกี่จานแต่นี่เดี๋ยวสั่ง2
ใช่
ถึง 3ครั้งเวลาสั่งเยอะ
จริงป่ะ
จริง เวลาไปที่ร้านนะสั่งกินเยอะมาก
เหรอ
แต่ก็ไม่ยังไม่พอไงเพราะกินอะไรเขาหมด
เพราะกินอย่างอื่นด้วยไง
แต่ขณะเดียวกันเมนูเด็ดนั่นแหละคือยำปลาเต็งไข่แดง
บะเต็งไข่แดงไข่เค็มแดง
อันนี้ signature ครับ
อ่า
จะ
แต่บะเต็งที่อื่นเขาจะนุ่มๆนิ่มๆใช่ไหมของเราจะเป็นกรอบกรอบคล้ายๆหมูกรอบนะครับแต่ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
อืม
แล้วคนชอบกรอบนะครับกรอบกรอบบะเต็งหมูกรอบนี่เลยครับ
แล้วพอความกรอบมันก็ดูดซับน้ำยำได้ดีใช่ไหมพอกัดใช่ไหมมันก็ละลายออกมา
ใช่ใช่จริง
อันนี้ทำ10 โลเหลือ5 โลนะพี่น็อต
10 โลเหลือ 5 โล
ทำจากหมู10 โล
ใช่กว่าจะเหลือกว่าจะได้บะเต็งมามันยากมากใช่
รีดจนไม้เหลือแบบเต็ง5 โลโอ
แต่จ้ริงๆทุกวันนี้ทำหมู30
นะ
โลครับจะได้ประมาณ15 โล
นะ
15 โลนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่กลับมาไล่เมนูกันต่อนะครับ
แล้วเราต้องเบรกใช่ไหม
เบรกกันก่อนครับ
โอเค
โอเคครับ
แล้วก็กุ้งแม่น้ำกับปูเขาเนี่ย
อันนี้จัดเต็มรายการแฉเลยนะ
อร่อยเลย โอเคเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะ
ครับผม
อร่อยไหม
หอยแครงครับ
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่
เที่ยวก่อนภาพไม่สวยบอกไม่สวยรีบมาแก้ตัวเที่ยวก่อน
อยู่คู่ครัวไทยมา
พี่มด อันนี้มาทำใหม่หมดเลยอยากพี่มดกินร้อนๆ
ปี ใหม่กะทิช่อ
เที่ยวก่อนเอามาอุ่น
สูตรผสมน้ำ
ถ่าย
อุ่น
มะพร้าว
รูปครับ
นิดเดียว
นี่แหละอรรถรส
โอเค
นี่เลยนี่หิมะ
ความอร่อย
ถ่ายรูปครับ
พี่มดดูหิมะ
คุณมาหาคุณมา
แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า
คือขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากเลย
300 อร่อยคุ้มค่า
ก็ส่ง สาขาที่โรงพยาบาลมดได้ทาน